รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการเปิดรั้วอุดมศึกษา รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับการอุดมศึกษาไทยในหลากหลายมิติครับ ยิ่งโดยเฉพาะการปรับบทบาทการอุดมศึกษา เพื่อขับเคลื่อนประเทศตามกรอบแนวทางที่สำคัญด้านยุทธศาสตร์ชาติ ภายใต้หน่วยงานใหม่อย่างกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ส่วนบทบาทหน้าที่ของกระทรวงใหม่แห่งนี้คืออะไร จะขับเคลื่อนภารกิจการอุดมศึกษาไปในทิศทางไหน ไปชม VTR พร้อมกันครับ
กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นกระทรวงใหม่จากการควบรวมระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดและในกำกับทั้งของรัฐและเอกชน 155 แห่งทั่วประเทศ รวมทั้งมีรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และองค์กรพัฒนาด้านวิจัยและนวัตกรรม อยู่ในความดูแลจำนวนกว่า 20 แห่ง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้นกว่า 100,000 คน และมีงบประมาณในภาพรวมกระทรวงเกิน 100,000 ล้านบาท ขับเคลื่อนใน 2 ภารกิจหลักคือ เตรียมคนไทยสู่ศตวรรษที่ 21 และนำองค์ความรู้ ขับเคลื่อนใน 2 ภารกิจหลักคือ เตรียมคนไทยสู่ศตวรรษที่ 21 และนำองค์ความรู้และนวัตกรรมไปพัฒนาประเทศ โดยจะปฏิรูปเชิงระบบใน 3 ด้านคือ ปฏิรูปการบริหารให้มีความคล่องตัว เน้นผลสัมฤทธิ์ ตอบโจทย์ของประเทศ ปฏิรูปข้อกฎหมายให้สนับสนุนการสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรม ปฏิรูประบบงบประมาณให้สอดคล้องกับงานวิจัยและพัฒนา ภายใต้หลักการ 8 ประการ คือสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างรากฐานแห่งอนาคต บริหารงบประมาณเชิงยุทธศาสตร์ การเพิ่มขีดความสามารถ การมีอิสระบนความรับผิดชอบ การบริหารจัดการแนวใหม่ สร้างเครือข่ายความร่วมมือตลอดจนขับเคลื่อนนโยบาย และกระบวนการเชิงนวัตกรรม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และกำกับการศึกษาระดับอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ การวิจัย และการสร้างสรรค์นวัตกรรม เป็นการนำผลผลิตไปเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจและสังคม เสริมสร้างสมรรถนะให้การแข่งขันของประเทศ อันจะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
โครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมและผลักดันให้เยาวชนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาศึกษาวิชาชีพครู เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะได้รับการบรรจุให้รับราชการเป็นครูในภูมิลำเนาของตนเองครับ ซึ่งโครงการนี้ได้ดำเนินมาตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ส่วนรายละเอียดของโครงการนั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ที่มาของโครงการนี้น่าจะเป็นตอนที่ คือมันเป็นโครงการที่เราทำมาหลายครั้งแล้วน่าจะเริ่มมาจากการปฏิรูปการศึกษาเมื่อปี 42 ก็มีการปฏิรูประบบการผลิตครู ก็มีการขอโครงการนี้เข้ามาในชื่อภายใต้ชื่อครั้งแรกนะคะ โครงการผลิตครูเพื่อการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5 ปี ซึ่งเป็นการผลิตครู 5 ปีครั้งแรก ก็มาแล้วก็มาปรับแล้วก็เป็นการให้ทุน พอทำมาแล้วปรากฏว่าเด็กรุ่นนั้นออกไปจากการที่เลือกคนดีคนเก่งเข้ามาเรียนมีทุนมีตำแหน่งให้ มันได้ผลลงไปกับโรงเรียนแล้วโรงเรียนบอกเด็กคนนี้ลงไปเป็นครูเก่งและเป็นครูดีได้นะคะ ก็มาต่อยอดกันโครงการจนกระทั่งเมื่อปี 59 นะคะ ก็มาต่อยอดโครงการนี้ ก็เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นในเรื่องของการผลิตครูนี้ เราเลยไปขออัตรากับทางสพฐหรือหน่วยงานผู้ใช้ ซึ่งเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์ ก็เลยกำหนดเป็นอัตราที่จะใช้ในโครงการนี้ประมาณ 25% ของอัตราเกษียณของทุกหน่วยมาช่วยกันในการดำเนินการ เพื่อเป็น incentive หรือแรงจูงใจเลือกคนดีคนเก่งเข้ามาเป็นระบบสำเร็จการศึกษาแล้วบรรจุในโรงเรียนในภูมิลำเนาตัวเองค่ะ โครงการนี้พอทำไป ก็ไปเข้าครม.ในเรื่องของอัตราในเรื่องของ ตัวงบประมาณที่มาดำเนินการ ก็ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบดีนะคะในการดำเนินงาน ก็เลย ดำเนินการกันต่อมาเรื่อยมานะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าโครงการนี้ คนที่เป็นแรงกระตุ้นและแรงกระตุ้นก็คือหน่วยงานผู้ใช้ตั้งแต่ตัวสพฐตรงกลาง ตัวสำนักงานเขตพื้นที่ แล้วก็ตัวสถานศึกษาล่ะค่ะที่เป็นคนบอกว่า ครูในโครงการนี้ที่จบออกไปแล้วเขาได้ครูดีครูเก่งเข้าไปอยู่ในสถานศึกษาเขาเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากแต่ก่อนมันจะมีการเคลื่อนย้ายครูแล้วกลับบ้าน เราก็จะลดการเคลื่อนย้าย ฉะนั้นเราจึงขอใช้อัตราบรรจุที่เป็นภูมิลำเนาให้ตรงกับเด็ก เพื่อลดการยกย้ายก็คือเด็กได้กลับบ้านเองไม่ต้องยกย้าย แต่สิ่งที่เราได้รับเลยเด็กบางคนบอกเลยเขากลับไปโรงเรียนที่ อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดความใกล้ชิดระหว่างความเป็นครูการเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นหรือการดำเนินงานเนี่ยแหละค่ะ ฉะนั้นถามว่าไอ้เรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ในเรื่องของภูมิลำเนาเนี่ยเป็นจุดหลักที่ว่าหนึ่งมันลดการโยกย้ายเด็กมีความรักท้องถิ่นก็จะเกิดการพัฒนาตัวผลลัพธ์เราก็คือเราคาดหวังว่าการที่เราผลิตครูดีครูเก่งออกไปอยู่ในภูมิลำเนาของเด็กก็จะเป็นการยกระดับเรื่องของการศึกษาในโรงเรียนหรือในพื้นที่ค่ะซึ่งการที่จะยกระดับการศึกษาในพื้นที่นั่นคือเด็กต้องลงชุมชนด้วยเราหวังว่าตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมโยงการดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนรวมทั้งพัฒนาในพื้นที่ของตัวของภูมิลำเนาของเด็กด้วยนะคะ
นอกจากจะแก้ปัญหาการขาดแคลนครูที่มีความรู้ทางวิชาการ และความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพแล้ว โครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นยังช่วยคืนบุคลากรกลับสู่ถิ่นฐานของตัวเองด้วยครับ ซึ่งถือว่าโครงการนี้มีความสำคัญในการทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่ากติกาของผู้ที่จะเข้าโครงการนี้คืออะไร และเข้าโครงการนี้แล้วจะต้องทำอะไรบ้าง ช่วงหน้าครับ จากปี 2559 ที่เริ่มโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ตอนนี้เราได้บัณฑิตกลุ่มแรกแล้วครับ ที่พร้อมจะเข้าไปทำงานวิชาชีพครูในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองครับ และในช่วงนี้ครับ น้องๆที่จบการศึกษาจะต้องเตรียมตัวและยืนยันตนเพื่อเข้าร่วมโครงการ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามครับ
โครงการนี้เป็นโครงการผลิตฉะนั้นก็จะต้องไปเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนตัวโครงการนี้จะรับเด็กที่เรียนในคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์หรือครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ ก็จะเป็นเด็กที่จะเข้าเรียนในวิชาชีพครูนั่นแหละค่ะมาเป็นเข้าร่วมโครงการภายใต้เงื่อนไขที่โครงการกำหนดนะคะ เนื่องจากโครงการตรงนี้ในเจตนาคือผลิตครูเก่งแล้วก็ครูดีฉะนั้นก็จะมีไปเชื่อมกับเรื่องของผลการเรียนถ้าเรารับเด็กในช่วงของเด็กเป็นขึ้นชั้นจากม.6 มาเรียนในสถาบันอุดมศึกษา นั่นคือเราจะรับเด็กที่มีผลการเรียนดีผลการเรียนดีในที่นี้กำหนดไว้ว่าจะต้องเรียนได้ภาพรวมนะคะม.4 ม.5 ม.6 รวมแล้วได้ GPAX ไม่ต่ำกว่า 3.00 นี่ในการเรียนของ คณะศึกษาศาสตร์เขาจะมีเรื่องของวิชาเอก ก็จะต้องมีผลการเรียนในวิชาเอกนั้นเนี่ย 3.00 เหมือนกันค่ะเช่นถ้าจะเรียนคณิตศาสตร์ก็ควรจะได้ 3.00 อย่างนี้ค่ะก็จะเป็นไปตามสาขาวิชาค่ะเนื่องจากเราต้องการคัดกรองเด็กเด็กก็จะต้องมีเรื่องของการรักษาผลการเรียนให้ได้ 3.00 ถ้าไม่ได้ 3.00 เขาก็ยังคงสามารถเรียนต่อไปได้แต่เงื่อนไขสุดท้ายต่างหากก็คือถ้าท่านเรียนจบหรือเด็กเรียนจบ 3.00 เขาก็จะได้รับการบรรจุ ในตำแหน่ง ครูผู้ช่วยเป็นข้าราชการถ้าไม่ถึงเราก็ไม่สามารถที่จะส่งเขาเข้าไปบรรจุภายใต้โครงการเรานะคะแต่เด็กยังสามารถเรียนจบเราไปสอบเข้า ในที่เมื่อหน่วยงานที่มีความต้องการครูสพท.อาชีวะหรือหน่วยงานต่างๆเขายังสามารถที่จะไปเป็นครูได้แต่ต้องสอบเข้าแข่งขันตามกฎกติกาตามที่แต่ละหน่วยกำหนดนะคะ ถ้ามันเป็นไปตามกติกาเมื่อเด็กสำเร็จการศึกษาผลการเรียน 3.00 อีกนิดนึงโครงการนี้จะเน้นเรื่องของความที่จะต้องเตรียมการแข่งขันได้ก็จะมีเรื่องผลคะแนนภาษาอังกฤษเข้าเกี่ยวข้องก็จะมีผลการที่ตามที่โครงการกำหนดเมื่อได้เสร็จทางตัวของโครงการนะคะก็จะส่ง รายชื่อไปให้กับทางหน่วยงานที่จะบรรจุเข้าบรรจุรับราชการค่ะแต่ถ้าเผื่อเป็นรับเด็กใน เรียกว่าที่เด็กที่กำลังเรียนอยู่แล้วโครงการจะกำหนดเรื่องของผลการเรียนที่จะต้องมีผล 3.00 แต่ที่แน่นอนที่สุดไม่ว่าจะเข้าในระยะไหนต้องมีเรื่องภูมิลำเนา ต้องตรงกับภูมิลำเนาที่ทางโครงการกำหนดเช่นท่านอยู่ในกรุงเทพท่านก็จะต้องอยู่เป็นครูในถ้าอยู่ในสพท.ก็ต้องเป็นสพม.หรือกรุงเทพมหานครหรือสพป.1 หรือ 2 กรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้มีภูมิลำเนาตรงกับที่ท่านจะบรรจุอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวหลักในการคัดเลือกของเราเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เรารับเด็กอันนี้จริงๆเราเริ่มดำเนินตั้งแต่ปี 59 ก็จะมีผู้สำเร็จการศึกษาและบรรจุไปแล้ว2รุ่นตุลานี้กำลังจะบรรจุรุ่นที่3ในตอนที่ถามว่าเด็กไหมเราจะมีเด็กทุกครั้งปีเนี่ยเราเริ่มคัดเลือกเมื่อปีที่ 2561 เนี่ยไปทั้งหมดตั้ง5รุ่นตั้งแต่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 นะคะอันนี้เราได้กรอบอัตรามาจากหน่วยงานนะคะก็จะมีตั้งแต่ถ้าเป็นสอบทางสพท.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะให้ตัวเลข อัตราที่เขาจะบรรจุให้เราเนี่ยลงเป็นรายสาขาและรายเขตพื้นที่การศึกษาค่ะจำนวนตามที่เขาส่งมาก็คือประมาณ 25% ของอัตราเกษียณในแต่ละปีนะจำนวนก็จะไม่เท่ากันตามอัตราเกษียณนะคะเราเวลาจะประกาศรับเราก็จะกำหนดจำนวนแล้วก็แสดงตารางตัวเลขสาขาวิชาแล้วก็พื้นที่การศึกษาไปให้ซึ่งน้องๆที่สนใจหรือจะมาสมัครตรงนี้ก็ต้องมีภูมิลำเนาตามที่กำหนดไว้ ถ้าเผื่อเป็นอาชีวะเขาก็กำหนดวิทยาลัยซึ่งก็จะบอกเรื่องของพื้นที่มาแล้วก็กำลังจะดำเนินการ ในโครงการถัดไปคือจะรับเด็กม.6 เข้าอีกเหมือนกันนั้นหยุดโปรเจกต์อยู่ระหว่างการดำเนินงานทั้งหมดนะคะก็คือเราจะมีบรรจุไปทุกรุ่นเลยนะคะตามระยะเวลาการเรียนที่สำเร็จการศึกษาเนี่ยอีกประมาณ8รุ่นนะคะท่านตอนนี้เราก็จะมีการคัดเลือกอีกประมาณ3รุ่นค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า1ถ้าเรารับเด็กในเป็น ในระดับม.6 ขึ้น ถึงเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเป็นไปตามระบบที่เราจะพยายามทำเชื่อมโยงกับระบบที่ประเทศดำเนินการเช่นเป็นระบบ TCAS เราก็ต้องเข้าไปในกลุ่มของ TCAS นะคะว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรโครงการก็จะกำหนดให้สอดรับกับตรงระบบของการคัดเลือกนักศึกษาเข้าในมหาวิทยาลัยนี่ก็ต้องมาดูระบบ TCAS ว่าเราจะเอาเข้าระบบ TCAS ส่วนใหญ่เราจะเอาเข้าระบบโควต้าแต่ในตัว TCAS กำหนดว่าไม่ให้เราสอบเราก็จะต้องใช้คะแนนจากกำหนดเรื่องของคะแนน O-NET GAT PAT หรือการสอบ9วิชาก็แล้วแต่ที่จะกำหนดให้ตรงกับวิชาเอกที่เราจะรับค่ะ อันนี้จะต้องเป็นไปตามระบบ TCAS แต่ถ้าเราไปเลือกระบบที่จะเป็นระบบโปรไฟล์ได้เราก็จะคัดเลือกระบบโปรไฟล์แต่เบื้องต้นคือน้องต้องผลการเรียนไม่ต่ำกว่า 3.00 นะคะแล้วก็เลือกตามระบบ TCAS ที่ดำเนินการของประเทศเราจะไม่เข้าไปว่าเราจะต้องได้รับการยกเว้นเราก็เป็นการดำเนินการเข้ามหาวิทยาลัยที่เป็นตามระบบของประเทศเป็นหลักนะคะทีนี้ถ้าเราเจอเป็นเด็กในระบบของที่ว่าเข้าไปเรียนแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 หรือปี 5 ก็แล้วแต่ อันนั้นจะต้องเป็นผลการเรียนของเขาที่ผ่านมา ไม่ต่ำกว่า 3.00 ใน 3 ตัวคือ 1 ก็เรื่องของภาพรวมทั้งหมด 2 วิชาชีพครู 3 วิชาเอกค่ะก็จะเป็นไปตามระยะเวลาที่เขาเรียนมาแล้วในแต่ละชั้นปีจนถึงที่สอดคล้องกับระยะเวลาการบรรจุค่ะ ต้องไปดูเขาว่าถ้าเขาเรียนเนี่ยเรารับเอกอะไร เช่นกรณีถ้าเป็นเด็กม.6 เขาต้องตัดสินใจว่าเขาจะเลือกเอกอะไร ให้ตรงกับที่อัตรามีพื้นที่ที่มี นะคะถ้าเป็นน้องที่อยู่ในระบบแล้วต้องดูว่าถ้าจะเข้าโครงการได้ต้องเรียนในอัตราที่เราต้องการ สาขาที่เราต้องการค่ะเช่น ต้องการสาขาปฐมวัยต้องการสาขาประถมศึกษาต้องการฟิสิกส์เคมีชีวะสังคมภาษาไทยภาษาอังกฤษน้องต้องเรียนตรงกับสาขาที่เราต้องการค่ะแล้วก็ต้องในต้องการนอกจากนี้ต้องตรงกับภูมิลำเนาเช่นถ้าบ้านท่านอยู่ระนองเขตหนึ่งระนองเขตหนึ่งแล้วสาขาที่ต้องการคือสังคมก็คือต้องเป็นคนเรียนสังคมเท่านั้นเข้าได้ ค่ะผู้ร่วมโครงการเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเวลาจะเข้าร่วมโครงการมันก็เป็นการธรรมดาเหมือนการสมัครเรียนนะคะเขาก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเขาต้องมีเวลาเข้ามาสมัครเขาก็ต้องมียืนยันทีนี้เวลาในการสมัครเนี่ยเขาก็จะต้องมีหลักฐานมาเมื่อเขาจะเข้าร่วมโครงการเราเขาก็ต้องมา ผ่านการคัดเลือกแล้วก็ต้องมาแสดงหลักฐานว่า เป็นหนูเนี่ยแหละค่ะเป็นใช่มีการแสดงหลักฐานว่าเราก็มีการเซ็นเหมือนกับเราใช้คำว่ายินดีเข้าร่วมโครงการนะคะต้องมีตอนจะจบพอว่าจะจบว่าเข้าไปในระบบเรียนละ5 ปีละถึงวันที่จะบรรจุแล้วเขาก็ต้องมาแสดงตัวตนว่าเขาจบตาม เกรดที่เรากำหนดเขาก็ต้องมีหลักฐานมาจากที่เรา confirm ไว้กับทางมหาวิทยาลัยเรียบร้อยว่าเขาต้อง มีใบแสดงเกรดเด็กมาว่ามีผลการเรียน 3.00 นะในภาพรวมวิชาเอกวิชาชีพครูมันก็จะมีหลักฐานมาอันนี้ถ้าจะจบแล้วก็ต้องมีหลักฐานเรื่องคะแนนภาษาอังกฤษซึ่งเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็มี ID บัตรประจำตัวประชาชนเหมือนกันหมดมาแสดงที่สกอ.ค่ะ แล้วเราก็พอจากนี้พอเราประมวลเสร็จว่าถ้าทุกคนเป็นไปตามกติกาเราที่กำหนดไว้ก็จะส่งรายชื่อให้กับหน่วยงานที่จะรับบรรจุก็คือสพท.อาชีวะกศน.แล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะรับไปบรรจุค่ะ ต้องอย่างนี้นะคะ ก่อนที่เราตรงนี้เราจะมีเกณฑ์ก็คือมันก็คงต้องเป็นมีกติกา การบอกว่าใครเข้าร่วมโครงการก่อนนะคะสมมติว่าเราเคยสมัครอย่างปีแรกเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราอยากได้สัก 3,000 คนแต่เด็กสมัครมา10,000 กว่าคนมันมีกติกาคือถ้าเป็นอยู่ในระบบเราจะมีระบบเหมือนการสอบคัดเลือกเข้ามาโครงการนี้ถ้าจัดสอบจะไม่จัดสอบเป็นเรื่องของ อะไรเขาเรียกว่า multi choice นะคะที่เป็นปรนัยเลือกเราจะมีการสอบข้อเขียนก็จะวัดผลจากคะแนนตรงนั้นเป็นตัวเลือกแต่ทุกคนที่เลือกต้องเลือกลงภูมิลำเนา ของตัวเองเป็นหลักใช้ภูมิลำเนาเป็นหลักค่ะไม่ใช่ว่าน้องได้คะแนนสูงแล้วเก่งจะเลือกเรียนจังหวัดไหนก็ได้ก็ต้องกลับไปแข่งกันในพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นค่ะถ้าอัตราเหลือหรืออย่างที่บอกว่าน้องล็อกไปละ 2,000 คนมีคนสอบเข้าได้ละ 2,000 คนพอถึงตอนจบปรากฏว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการผลการเรียนนิดหน่อยไม่ถึง 3.00 คะแนนภาษาอังกฤษไม่ได้ตามที่กำหนดอันนี้ก็คือเราไม่สามารถหาคนทดแทนทันเพราะนั้นก็คือเราจะคืนอัตราให้กับหน่วยต้นสังกัดไปคัดเลือกค่ะ
ไม่ใช่แค่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเท่านั้นที่ดำเนินการผลิตครูวิชาชีพโครงการนี้ครับยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายที่ช่วยผลักดันให้โครงการประสบความสำเร็จครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันนะครับว่าแต่ละหน่วยงานนั้นเขามีบทบาทหน้าที่อะไรกันบ้างครับ โครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนับว่าเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่าย ทั้งจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงศึกษาธิการและกรุงเทพมหานคร ในการที่จะสร้างบุคลากรครูที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะกลับไปพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละหน่วยงานภาคีร่วม มีการดำเนินโครงการนี้อย่างไรกันบ้าง เพื่อรองรับบัณฑิตผู้เข้าร่วมโครงการที่จบการศึกษาในปีนี้ครับ
หน่วยงานที่เป็น partner กับโครงการหรือมีส่วนร่วมกับโครงการเราขออนุญาตเริ่มจากที่เป็นหน่วยงานผู้ใช้ก่อนที่เป็นคนให้อัตราสำหรับการบรรจุนะคะอันนี้มี4หน่วยงานหลักๆก่อนหน่วยงานแรกก็จะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.หน่วยที่2ก็เป็นสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.หน่วยงานที่3ก็เป็นกศน.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยหน่วยงานที่4คือกรุงเทพมหานครอันนี้ผู้ใช้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีหน่วยงานที่ดูเรื่องของมาตรฐานเรื่องของวิชาชีพก็คือครุสภา เนื่องจากในการตรงนี้มันมีสุดท้ายในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการบรรจุแต่งตั้งก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาหรือเรารู้จักในนามของสำนักงานกคศ.
เข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินงานทั้งหมดเลยนะคะก็อันนี้ในการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้มีความคาบเกี่ยวกับหลายๆหน่วยงานเราก็จะมีการเหมือนตั้งคณะกรรมการก่อนดำเนินงานก็จะขอเรียนเชิญประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการวางแผนเพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้เกิดให้น้องๆเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกในการดำเนินงานก็จะมีอนุกรรมการที่ประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ค่ะร่วมดำเนินการอยู่ด้วยทั้งหมดค่ะ แต่ขั้นตอนที่เราตกกันเอาขั้นตอนที่1ก่อนคัดเลือกเรียนและก็สำเร็จแล้วเป็นผู้มีสิทธิ์นี้อยู่ที่สกอ.กับมหาวิทยาลัยเป็นคนดำเนินการ เมื่อน้องจบได้ตามเกณฑ์ที่บอกทั้งหมด ก็สกอ.จะเป็นคนทำหน้าที่ส่งรายชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติตามโครงการส่งให้กับหน่วยงานต้นสังกัดของท่านที่จะไปเป็นรับราชการขอเริ่มจากสพฐ.ก่อนนะคะสพฐ.สกอ.จะส่งรายชื่อให้สพฐ.ก็จะกำหนดว่า ไปตามขั้นตอนว่าไปเข้าสำนักงานกกส.ในหน่วยงานว่าจะกำหนดว่าจะ บรรจุกันเมื่อไหร่รูปแบบไหนที่แน่ๆทั้งหมดโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจะมีการคัดเลือกที่ไม่ต้องสอบข้อเขียนเมื่อลงไปในหน่วยงานจะใช้ระบบการสัมภาษณ์อันนี้เป็นไปตามกติกานะคะที่ดำเนินการกันมาเป็นปกติ พอน้องได้ไปสพฐ.ก็จะไปประกาศว่าวันไหนที่น้องจะต้องไปรายงานตัวสอบสัมภาษณ์ ก็จะเป็นขั้นตอนที่น้องจะต้องติดตามในเรื่องนี้นะคะซึ่งเอารุ่นล่าสุดนี้ดีกว่านะคะน้องจะต้องดำเนินการก็ประมาณเราให้น้องส่งข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษกับเรื่องของผลการเรียนเนี่ยประมาณวันที่1กันยาไม่เกินวันที่7กันยาสกอ.ก็จะส่งรายชื่อให้กับทางสพฐ.ดำเนินการค่ะสำหรับเตรียมการบรรจุนะคะก็ต้องมีการติดตามหน้าเว็บไซต์หรือเขตพื้นที่ที่เขาประกาศว่าน้องน่ะได้รับบรรจุที่นี้เราจะต้องไปรายงานตัวไปสอบสัมภาษณ์ค่ะ สำหรับอาชีวะเนี่ยจะส่งไปที่ตรงส่วนกลางค่ะส่วนกลางของอาชีวะเลยก็คือหมายถึงตรงกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องจากอาชีวะจะมีจำนวนไม่มากนักส่วนใหญ่อาชีวะจะทำการประสานแล้วก็โทรแจ้งน้องโดยตรงเลยว่าวันที่เท่านี้จะมีการมารายงานตัวมีการมาสอบสัมภาษณ์แล้วก็จะบรรจุแต่งตั้งเมื่อไหร่ สำหรับกศน.กศน.ก็เราจะส่งให้ไปให้กับทางกศน.สน.จะประกาศเนื่องจากจำนวนไม่เยอะอีกเหมือนกันกศน.มักจะขอ เบอร์โทรศัพท์เราไปแจ้งน้องโดยตรงเลยค่ะว่าเนี่ยได้เวลาละมารายงานตัวเมื่อนี้ต้องมาสอบสัมภาษณ์เมื่อนี้แล้วบรรจุเมื่อไหร่กรุงเทพมหานครก็เช่นเดียวกันค่ะเขาจะมีการประกาศฉะนั้นน้องซึ่งแต่ละท่านเนี่ยทราบตั้งแต่ต้นในการเข้าร่วมโครงการแล้วว่าสังกัดไหนก็จะมีการติดตามในเรื่องของการที่ประกาศ แล้วก็ทั้งหมดนี้ค่ะเพื่อเป็นการลิงก์กันทั้งหมดนะคะทางสกอ.เองเมื่อมีประกาศนี้สกอ.ก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของสกอ.ตลอดเวลาว่าเขามีการประกาศเรื่องนี้ละ น้องก็สามารถติดตามได้หน้าเว็บไซต์ของทางสกอ.ได้ด้วยเช่นกันค่ะแต่สิ่งที่เราพบกันว่าน้องมักจะเก่งกว่าทางเราค่ะน้องเขาก็จะเข้าไปเพราะเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วเขามักจะไปดูที่เขตพื้นที่ที่เป็นบ้านเขาอยู่แล้วว่าถึงเวลาประกาศหรือยังเขาก็จะติดต่อจาก ประสานได้กับทางเขตได้อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ของภูมิลำเนาของน้องเองอะค่ะ ถ้าผลสัมฤทธิ์อันนี้แบบว่าสิ่งที่เรากลับมาทำโครงการครูพัฒนาท้องถิ่นผลสัมฤทธิ์ที่เราได้รับก่อนหน้านี้ก่อนดีกว่าเพราะเด็กเราเพิ่งบรรจุไป2รุ่นนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าการที่มาทำโครงการนี้เพราะเราเคยทำโครงการ ผลิตครูพันธุ์ใหม่หรืออะไรมาแล้วผลสัมฤทธิ์ออกไปที่ได้รับมาก็คือเด็กกลุ่มนี้ที่ออกไปแล้ว1ที่แน่คือเก่ง2มีความรักในวิชาชีพครูสามารถที่จะไปทำเรื่องของการเรียนการสอนซึ่งทางหน่วยงานผู้ใช้คือโรงเรียนสถานศึกษายอมรับในฝีมือและอาชีพค่ะว่าลงไปแล้วเป็นครูที่ดีและครูที่เก่งสามารถที่จะช่วยไปปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนเขาได้ดีและทำได้ดี โดยปกติตรงนี้เรามีอีกช่วงหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็น induction โปรแกรมหลังเด็กจากเด็กบรรจุ2ปีแล้วเรามีการให้มหาวิทยาลัยในพื้นที่เนี่ย ลงไป คุยกับเด็กแล้วก็ เรียกเด็กเข้ามาว่าหลังจากเป็นบรรจุแล้วมีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยกันไหมเพื่อที่จะเราไปรองรับเหมือนกับเราลงไปพัฒนาตัวเด็กในลักษณะตอนช่วงเป็นครูด้วยติดขัดอะไรไหมอยากให้ช่วยอะไรไหมมีอันนี้ลงไปแล้วมันเป็นโครงการที่ดีคือมันเหมือนเอาอุดมศึกษาที่ทุกคนบอกว่าเป็นมหาลัยอยู่คนข้างในลงไปเชื่อมต่อกับการศึกษาขั้นพื้นฐานในโรงเรียนเหมือนไปมีตรงนี้ไหมมันก็จะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างตัวสถานศึกษาขั้นพื้นฐานกับตัวมหาวิทยาลัยช่วยกันร่วมในการเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานให้มีลักษณะที่ว่าเหมือนเราใช้คำว่ายกระดับดีขึ้นนะคะ แล้วถึงก็บอกเราว่าเขาอยากมาบางหน่วยบอกว่าอยากได้ครูอย่างเงี้ยลงในพื้นที่นะคะแต่ถ้าในเรื่องของชุมชนเนื่องจากโครงการนี้เพิ่งบรรจุไป 2-3 รุ่นเราคงต้องตามต่อในเรื่องผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของการเป็นครูเพื่อท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นครูในโรงเรียนนี้ได้รับเสียงความพึงพอใจจากหน่วยผู้ใช้ ตัวสถานศึกษาหรืออะไรเนี่ยแจ้งมาว่าอยากได้ครูโครงการนี้ค่ะ
อีกไม่นานครับบัณฑิตที่เข้าร่วมโครงการนี้จะไปทำหน้าที่ครูในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองครับ ครูที่พร้อมทั้งความรู้ความสามารถงานวิชาการและที่สำคัญนะครับเข้าใจในบริบทของชุมชนนั้นๆอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ยึดโยงกับชุมชนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ และกลับมาพบกับรายการเปิดรั้วอุดมศึกษาได้ใหม่ในวันพุธหน้าเวลา บ่ายโมงห้า นาทีวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ